ตายน้องสาวตอนที่สามสิบเอ็ด อาชึบอาชึบอาชึบเฮ้ยเป็นมาขนาดนั้นเดี๋ยวก็ทืบตายหาเลยอาชึบอาชึบอาชึบ เปิดประตูแล้วเหรอ เอออย่ามาทูด เฮ้ยถึงเวลาบอกตัวตนเร็ว <laughs> อย่ามาทูด โอ้โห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  เอ้าทำไมมันไม่ยอมสนใจวะ ตุ้มเอออะไร แล้วเวลาหั่นคอแกเร็ว นี่คือโชคชะตาที่แกจะถูก ฆ่าตายอ้า โอ้ยโดนหั่นคอตายเนี่ยมัน เงี้ยว ตุ้ม ฮ่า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  ฮะ ตุ่มเต็มแปม วัดตัก เฮ้ยอะไรของมึงวะสัตว์ ฮะ what the fuck ไอ้สัตว์ ทิงทิงเออเออเอออย่าเข้ามาเลย เราไปที่โถขี้ มึงเป็นอะไรของมึงวะไอ้สัตว์ดูด เฮ้ยมึงเป็นควยอะไรของมึงปูดเอะเหม็น ตายน้ำสัตว์ตอนที่สิบสองเออชึบเออชึบนอนหลับแล้วนอนหลับออกกำลังกาย ฉันละเมอน่ะ เฮ้ยมันละเมอเหรอ ไอไอแดงยังนอนอยู่ส่วนไอเขียวก็มันละเมอไอชีฟเข้าไปเลยไปจัดการมันเลยเพื่อน อืมมันเคยทำเราไว้อย่างนี้มันต้องจัดการ อืมกูโกรธแค้นเหลือเกิน ตุ้ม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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงเป็นไอ้ส้นตีนอะไร ฮะฮะหายไปไหนแล้ววะเออ มึงเป็นเหี้ยอะไร ตายห่าแล้วกู มึงไอ้สัตว์ ไอ้เวน มึงเป็นอะไรไอ้ดอกทองไอ้ดอกทองมานี่พับเป็นกระดาษในสีว้าไอ้ดอกทอง ปืน What the fuck เอาปลาสุก้าไปกินงับอืมมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> นี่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 รถถังรถถังแห่ตุ้มอ้อเป็นเหี้ยอะไรตุ้ม เออเออเออไปซื้อ สัตว์มึงเป็นไร นี่อ่ะอ่ะพับเป็นกระดาษ เอ สี่ ไปแล้วไปข้าจะนอน อ่าฮะเมื่อกี้มันมีสงครามเออ ทำไมเขาปิดประตูวะ กั้นไว้เลย ค่ะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แค่คลิปผมด้วยนะครับ